And we're back here at L W C Super Champ, ladies and gentlemen. Bout number six this evening is a five-round Muay Thai matchup between Brazil and Thailand. So let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is thirty-one years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a fight record of thirty-seven fights, twenty-seven wins. Fighting out of Tiger Muay Thai, representing Brazil. Please give it up for Jose Vieira. And from the blue corner, Jose Vieira. และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบห้า ปี จากจังหวัดพังงาประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรชกมาแล้วถึง หกสิบสอง ไฟต์ชนะ สี่สิบ และเสมอหนึ่งถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับหนุ่มพังงา Eagle Muay Thai from Thailand. From the red corner หนุ่มพังงา Eagle Muay Thai และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่นี้คุณพิเชษฐ์กาหากสิทธิ์
มาถึงมวยคู่ที่ หก วันนี้นะครับกำหนดชก ห้า ยกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับพบกับโฮเซ่วีเอราจากประเทศบราซิล
หน้าจอเป็นโปรไฟล์เทียบสัดส่วนนะครับ ชื่อจริงของหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยครับ อภิวัตรกองสินนะครับ นักชกสายเลือดมุสลิม วัย ยี่สิบห้า ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หกสิบสอง ชนะ สี่สิบ แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง นะครับ อีเกิลมวยไทยก็นู่นแหละครับจากพังงานะครับ เด็กพังงาภูเก็ตนะครับแต่ว่าเป็นนักมวยนั้นชื่อหนุ่มพังงาครับอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แชมป์เวทีแม่หลายเวทีหลายสถาบันครับ เป็นพระเอกของช่องแปดอยู่แล้วครับคุณมารุตครบเครื่องเรื่องมวยไทยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาเจอกับโฮเซ่วีเอร่าครับนักมวยบราซิเลียนครับ วัย สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อยู่ในทีมงานของไทเกอร์มวยไทยนะครับ ก็เตรียมไว้รองรับนะครับในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีเลยครับ นักมวยที่ ชกกันในรูปแบบห้ายกนะครับทางสนามมวยก็จะมีคณะกรรมการนะครับในการเก็บสถิติและก็รวบรวมนะครับเพื่อไปขออนุมัติในการชิงแชมป์รุ่นต่างๆ
ครับ ก็มีชิงแชมป์ไปหลายเส้นแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณท่านพลตรีวสันต์พึ่งสำเภานะครับ ในฐานะท่านเป็นโปรโมเตอร์ครับของสนามมวย เป็น ที่ปรึกษาด้วยครับอ่ะ ไปดูผู้สนับสนุนรายการกันนิดนึงครับคุณมารุตครับ
มาแล้วครับของดีครับซุปเปอร์กาแฟครับ
อ่า
ถือว่าเป็นกาแฟที่ หอมอร่อยนะครับคุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟนะครับสะดวกพร้อมชงครับเพียงแค่เติมน้ำร้อนก็หอมกรุ่นได้ตลอดเวลาครับต้องซุปเปอร์กาแฟครับ
อ่ะนั่งบรรยายไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยก็เสียงนุ่มๆให้แฟนๆได้ฟังนะครับทางช่องแปดนะครับ ขอบคุณกาแฟนะครับ ผู้ให้การสนับสนุน รสชาติดีทีเดียวครับ ชุ่มคอชุ่มฉ่ำหัวใจครับเสียงนุ่มๆหล่อๆครับคุณมารุตครับ
ซุปเปอร์กาแฟ ทรี in วัน นะครับหาซื้อได้ครับตามร้านค้าแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับ
ครับ อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆหน้าจอช่องแปดครับไปลุ้นกันต่อครับคู่นี้กำหนดไว้ห้ายกนะครับ หนุ่มพังงาอีโก้มวยไทย เด็กพังงาแต่ว่าค่ายนั้นอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ส่วนอีวิล่านั้นจากบราซิลนะครับ ไทเกอร์มวยไทยเช่นเดียวกันอ่ะ กรรมการพิเชษนะครับบนเวที ดูว่าจะใช้บริการครบห้ายกหรือเปล่านะครับ
วันนี้แม้ว่ามวยจะครบยกนะครับแต่ก็ถือว่าโอ้โหรสชาติการต่อสู้นี่สนุกเข้มข้นจริงๆนะครับ ก่อนติดตามกันได้ที่นี่ครับ LWC Super Champ ครับทุกวันเสาร์ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด
ใช้เวลาเต็มเปรี้ยนะครับยังไม่มีหลับคาแข้งนะครับ หรือว่าสลบคากำปั้นครับ แล้วดูคู่นี้รูปร่างโครงสร้างคู่ต่อกร โฮเซ่โอลิเวร่านี่หนาจริงๆครับ
ตบฮุกซ้ายไปแล้วครับหนุ่มพังงา โอ้โหออกแข้งขวาครับเสียงแรงๆครับ เสียงดังเพี้ย
เกี่ยวแล้วก็ช้อนนะครับ กะจะบวกด้วยครับ ด้านล่างยังมีใต้สายโหดนะครับพันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวรีครับมาลุ้นมาเชียร์นะครับ
แหมดูครับ เกี่ยวไว้ครับพยายามจะสวนคืนครับยังไม่มีโอกาสครับ โฮเซ่เวียร่า ต้องระวังหมัดนะครับโฮเซ่เวียร่านี่ทีเด็ดอยู่ที่กำปั้นเลยครับ ต้องบล็อกต้องกันให้ดีครับ
และข้อสำคัญอย่าเพลินนะครับหนุ่มพังงานี่จอมเหนียวก้านคออีกคนนึงนะครับ มาวันนี้เนื้อตัวบึกทีเดียวครับทางด้านของหนุ่มพังงา ยังประคองเกมไปเรื่อยๆครับยกต้นๆคู่นี้กำหนดไว้ห้ายกนะครับ โอ้ยแต่ว่าดูขวาหลังครับแม่เตะแล้วพยายามเกี่ยวครับ โฮเซ่ กะจะทิ้งด้วยกำปั้นครับแต่ว่าหนุ่มพังงาก็เตะแล้วสะบัดนะครับ สลัดให้หลุด
แห่ถีบสวยครับลูกนี้ทำลายจังหวะ มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองเวียร่าครับเริ่มจะมีกำปั้นมาแล้วครับ โอ้โหลงทุนเอาชายโครงรับนะครับ
เอาครับจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ อืมตีทอดหน้าครับหนุ่มพังงา ปกติก็เป็นมวยนิ่งๆอยู่แล้วนะครับอ่าครับจังหวะสองสวยครับ วัยยี่สิบห้าปีงั้นเบญจเพสพอดีครับหนุ่มพังงาโอ้ยขวาแรกกับกำปั้นเอาครับวางเนื้อครับ วางขวาอีกทีหนึ่ง แม่อย่าเพลินนะครับขวาของ อะไรร่วงครับยางกันฟันใครหลุดปากหรือเปล่า ของใครครับ แม่ต้องล้างก่อนนะครับไม่มีสิทธิ์ให้น้ำครับล้างอย่างเดียวครับ คนอีกมุมหนึ่งก็ต้องยืนมุมกลางนะครับ ไม่ล้างไม่ได้นะครับอาจจะมีเศษอะไรเศษทรายเศษหินนะครับ อ่ะ ว่ากันต่อครับ
ตอนนี้ชายโครงด้านซ้ายนี่แดงเป็นแถบเลยนะครับโฮเซ่เวียร่า
แม่
โอ้ยมาแล้วครับหมัดขวา
โดนเหมือนกันครับหนุ่มพังงาเอาละครับนี่ครับต้องระวังนะครับเขาดักจังหวะสองอยู่แล้ว
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับดูมวยไปด้วยครับก็ต้องจิบกาแฟไปด้วยครับกับซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับ กาแฟชั้นดีนะครับผลิตจากเมล็ดกาแฟคุณภาพนะครับคัดสรรมาให้กับคอกาแฟได้ชิมกันโดยเฉพาะครับ มีทั้งเอสเปรสโซ่ original แล้วก็ low sugar ครับเลือกทานกันได้
อ่ะชอบแบบไหนก็สรรหาครับนี่ตบซ้ายของหนุ่มพังงาครับโดนขวาจิ้ม สวนเลยครับ วิเอร่าจับยกยกสะบัดครับหั่นต้นขา นี่ครับครอสซ้ายวางแข้งนะครับ
ยกสองครับยกแรกนี่เวียร่านี่รับไปหลายแข้งนะครับ ลงทุนเอาชายโครงรับเกี่ยวครับเกี่ยวเพื่อที่จะรอสวน แหมที่มุมนี้เฮตึมเฮตึมเลยครับมุมแดงครับ เพราะว่าหนุ่มพังงานี่ออกแข้งแต่ละทีนี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ
<laughs> หนุ่มเทศกิจเป็นพี่เลี้ยงนะครับ บนเวทีหนุ่มพังงาพี่เลี้ยงหนุ่มเทศกิจแล้วมีพันฤทธิ์ครับอ่าครับ เพชรน้ำงามอ่ะมาเชียร์กันเยอะนะครับซ้อมอยู่ด้วยกันลุ้นกันต่อครับสนุกสนุกครับ อ่าอ้าวแล้วครับ เดินสับขาไปเรื่อยครับทางด้านของ เวียร่าอ้าวครับสับคืนวางแข้งเริ่มถี่ขึ้นแล้วครับอาวุธ ออกไหม จริงโอ้ยโดนครับต่างคนต่างโดนน้ำกระจายครับ
แม่เสียวจริงๆครับจังหวะบวกหมัดครับมีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หล่นด้วยกันทั้งคู่ครับ ขยับเข้าไปครับหนุ่มพังงาวางแข้งซ้ายแม่ยังผายมือบอกว่าสบายๆครับเวียร่าโอ้โห หมัดขวาครับต่อยเต็มเหนียว
น่ากลัวนะครับพลังกำปั้นของ วิเอร่า ประมาทไม่ได้ครับเรื่องหมัดมวยเอาครับเจาะยกบัง ยังเจาะไม่เข้าครับแข้งนี้ ใกล้ๆครับไม่มีกลัวกันนะครับเอาครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินแล้วนิ่งทั้งคู่ครับ แถบซ้ายอาจจะเป็นสีชมพูระเรื่อระเรื่อแต่ว่า เฉยๆครับยังไม่ยุบนะครับ
โอ้โหมีศอกขวาด้วยนะครับหนุ่มพังงาครับตอนนี้เริ่มจะลื่นไหลแล้วครับ อาวุธออกได้ลื่นขึ้นครับออกมาเป็นชุดครับ ทั้งหมัดทั้งศอก ไต่ซ้ายบ้างครับ แม่แต่เวร่านี่ก็ถือว่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับ เดินหน้าเข้าหาไปรับแข้งของหนุ่มพังงา
ร่างกายนี่แม่มัดกล้ามโครงสร้างนี่ยังหนาจริงๆนะครับ โดนไปแต่ละทีนี่แม่ คนเตะยังสะท้านเลยครับ ก็ยังไม่กล้าเร่งนะครับหนุ่มพังงาไปเรื่อยๆครับ โอ้หน้าแข้งซ้ายของหนุ่มพังงาครับ แข้งซ้ายเป็นเนินลูกระนาดเลยนะครับ
บวมตุยขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยังกับเนินลูกระนาดเข้าหมู่บ้านนะครับขับรถมันช้าๆหน่อยครับประมาณนั้นครับ โอ้โหบวมปูดนะครับ เดี๋ยวตากล้องคงจะจับให้เห็นแล้วครับนั่นครับคุณมรุตครับโอ้โห น่ากลัวมากครับ ไปเตะโดนอะไรครับ โอ้โห เอาครับโอ้ยโดนจ่อยแล้วเอาแล้วครับเหมือนจะรู้เหมือนกันครับคู่ต่อกร วีร่า
แม่น่าจะ น่าจะสวมหัวใจเพชรเลยครับหนุ่มพังงาครับตอนนี้
นี่ครับชีวิตนักสู้บนสังเวียนเลือดไม่ใช่ง่ายๆนะครับ บริหารจัดการครับไหนจะสู้กับน้ำหนักตัวเอง ไหนจะเอาชนะตัวตนแล้วก็ชนะคู่ต่อสู้ยกบังครับ ทางด้านของ เวียร่ายกบังด้วยนักแข้งครับอ้าวแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวคงเห็นชัดๆอีกทีครับ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับมวยเข้มข้นยังไงกาแฟก็เข้มข้นอย่างนั้นเลยครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็ low sugar ครับ สำหรับซุปเปอร์กาแฟ three in one นะครับกาแฟชั้นดีครับ ชงแบบร้อนก็ได้เย็นก็ดีครับอ้าวไปชมภาพช้ากันเลยครับ
อ่ะแต่ที่ร้อนแรงบนเวทีครับดูครับ ใส่กันหนักๆครับตั้งแล้วเตะเตะแล้วแทงโอ้โหแทงแต่ละดอก นี่ก็พยายามหักศอกเข้าไปนะครับ หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทย นี่ครับเตะไปดอกนี้ครับคุณมรุตแล้วยกแข้งบังนะครับ โอ้โหเป็นเนินลูกระนาดเลยครับ
ยกที่สามครับ หนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยกับโฮเซ่เวียร่าจากบราซิล
ไปลุ้นกันต่อครับคู่นี้ใช้บริการห้ายกนะครับ
แม่ตอนนี้น่าจะเตะได้แค่แข้งขวาโอ้โหแต่ว่าเวียร่าก็พยายามซ้ำครับไปที่หน้าแข้งด้านซ้ายของหนุ่มพังงาครับ โอ้แต่ว่าต้องยอมรับจิตใจของหนุ่มพังงาเลย
อ่ะยังดีเป็นแข้งซ้ายครับไม่ใช่แข้งหลักแข้งขวานะครับ ซ้ายนั้นไว้บังครับ สลับสองกาดครับหนุ่มพังงาเอา โอ้เตะไปนี่ไม่สะเทือนนะครับ เตะไปนี่ไม่สะดุ้งเลยครับมัดกล้ามโครงสร้างใยกล้ามเนื้อนี่แข็งแรงมากครับ นักสู้จากบราซิล วีเอร่า สาดไปเรื่อยครับหนุ่มพังงาอย่าหยุดครับหยุดแล้วก็ปั้นมาครับ เตะแล้วไปเตะแล้วต้องกดค้างไว้ด้วยเอาบวกแล้วเสียวไส้ครับบวก บวกอีกแล้วมีศอกตั้ง
แม่จะไปถึงภาพประเจียครับไม่ใช่เวลาครับตอนนี้เอ้าแม่ร่วงลงไปแล้วครับกรรมการนับเลยครับ
โดนอะไรครับ
โอ้มีปัญหาแล้วครับไหลครับน่าจะไหลครับคุณเชื้อชัยครับ
โอ้เอายุ่งเลยครับ แม่เรากำลังนึกว่าโดนอะไรครับที่แท้เป็นหัวไหล่ขวาครับ แม่แพทย์สนามต้องทำงานเลยครับแม่กำลังจะถามว่าโดนอะไรครับ โอ้รอสักครู่ครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าชัดๆนะครับ
โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดอย่างรวดเร็วนะครับ
แม่เป็นอุบัติเหตุเลยครับเซ็งเลยครับดูครับหัวไหล่เห็นชัดเจนครับโอ้โห ต้องต้องกดและต้องดึงใส่แล้วครับต้องเป็นแพทย์สนามดูครับจังหวะมันยังไงครับ นี่ครับมันงัดกันไปงัดกันมาครับจังหวะต่อยนะครับเดี๋ยวดูครับ แม่กำลังโอ้ยนี่ครับศอกบิดครับ ไปตั้งศอกตีศอกโดนท่อนแขนของหนุ่มพังงานะครับนี่ครับ แล้วมันบิดครับหัวไหล่ดูครับ นู่นครับดูที่หัวไหล่นะครับตัวเองนั้นรู้เลยครับ เตะนี่ไม่โดนแล้วนะครับโอ้โหดูครับเกมกำลังดีครับวีเอร่าดูครับดูช็อตนี้นะครับ ศอกต่อศอกไปชนกันนะครับนี่ครับกล้ามเนื้อมันบิดครับหัวไหล่มันยกขึ้นเลยครับผิดรูปไปเลยครับคุณมารุตครับ
อ่ะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
Ladies and gentlemen, bout number six here is ended. We have our winner by way of knockout in round number three from the red corner, Thailand, Numpaga Eagle Muay Thai. สุดจริงๆครับ โอ้โห มาเต็มนะฮะ ใครบอกว่ามวยไทย ห้า ยกเริ่มกันช้านะโหต้องบอกว่ามาเต็ม steam ตั้งแต่ยกแรกจริง ๆ นะครับผมยินดีด้วยฮะกับหนุ่มพังงาอีเกิลมวยไทยฮะช่วงนี้ฟอร์มสดสุด ๆ เลยนะฮะทำให้เราเหลือเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับผมในค่ำคืนนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากครับเป็นคู่คู่ชิงของศึกมวยรอบเงินไชโยสินเชื่อจำนำทะเบียน แปด Man Tournament นะคะในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ครับ ใครจะเป็นแชมป์ที่ สอง ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะระหว่างกายสิทธิ์ปอประจันศรีครับ ฟอร์มสดทนได้ทุกสถานการณ์ครับ และมีอาวุธที่หลากหลายครับ หรือว่าสายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟจากอุบลราชธานีครับ รอสักครู่รู้แน่นอนที่ LWC Super Champ